วันนี้นะครับเราจะมารีวิวสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่จากแบรนด์ SoundPEATS นะครับที่มาพร้อมกับหน้าจอ 1.83 นิ้ว โหมดในการออกกำลังกาย 109 โหมด พร้อมกับกันน้ำ IP68 เซ็นเซอร์ในการตรวจวัดสุขภาพ SpO2 ทั้ง Heart Rate ทั้งการนอนหลับ และที่สำคัญครับ ตัวน้องเขาสามารถที่จะรับสายวางสายได้จากตัวสมาร์ทวอทช์ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาครับราคาแค่ 990 บาทเท่านั้นใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังกับ SoundPEATS Watch 4 รุ่นนี้ครับ อย่างแรกที่อยากคุยก่อนเลยคือเรื่องของตัวดีไซน์สมาร์ทวอทช์รุ่นนี้ครับเป็นดีไซน์แบบคลาสสิกนะครับก็คือจะเป็นทรงกลมๆ ตัวหน้าจอครับขนาดใหญ่มากครับ 1.83 นิ้วนะครับแล้วก็ panel จอเนี่ยเป็น panel แบบ TFT ความสว่างเนี่ยนะครับสามารถที่จะปรับได้แบบ manual นะครับเลือกได้ว่าจอที่เราใช้งานอยู่เนี่ยเราอยากให้มันสว่างน้อยหรือสว่างมากนะครับถ้าใช้งาน indoor เป็นหลักนะผมว่าสักครึ่งหนึ่งหรือว่าสัก 30%เนี่ยกำลังดีแล้วนะครับสามารถปรับแต่งตัวหน้าปัดนาฬิกาได้ค่อนข้างเยอะสมาร์ทวอทช์ราคาถูกๆเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะมีปัญหาหนึ่งคือเวลาเราใช้งานไปสักพักนึงเนี่ยอยากจะเปลี่ยนหน้าปัดเนี่ยจะมีให้เลือกอยู่น้อยนะครับตัวนี้มีมาให้เลือกทั้งหมดประมาณ 220 กว่ารูปแบบนะครับซึ่งก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานแน่นอนนะครับแล้วในอนาคตก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆ การเปลี่ยนหน้าปัดก็ใช้งานง่ายๆครับแค่แตะค้างไว้แล้วก็เลื่อนปัดเอานะครับหรือว่าเราจะใช้ตัว Digital Crown ตรงนี้นะครับในการหมุนเปลี่ยนก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าอยากจะไปเลือกเพิ่มเติมก็สามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ในแอปพลิเคชันของ SoundPEATS นะครับวัสดุที่เขาใช้ในการทำของสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้นะครับคือด้วยราคา 990 บาท เราไม่อาจจะคาดหวังวัสดุในระดับแบบนาฬิกาหรือว่าสมาร์ทวอทช์ราคาหลักหมื่น สิ่งที่คุณจะได้กลับไปครับคือตัวเครื่องแล้วก็สายที่เบามากๆนะครับความบางครับคุณดูครับไม่หนาจนเกินไปนะอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถใส่ในชีวิตประจำวันหรือว่าใส่ออกกำลังกายหรือใส่นอนได้แบบสบายๆตัวเรือนเนี่ยนะครับจะมีลักษณะของเฟรมที่ยืดออกมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งตรงนี้มันก็จะหายไปเองนะครับน้ำหนักของตัวเรือนเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ 35 กรัมนะครับพอสวมใส่ใช้งานจริงแล้วเนี่ยก็ถือว่าเบามากๆนะครับคนที่ชอบใส่สมาร์ทวอชนอนนะครับปัญหาหนึ่งที่เราเจอเลยนะบางเรือนเนี่ยใส่แล้วมันพลิกข้อมือพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วมันจะรำคาญอันนี้ไม่เลยครับเบามากๆตัวเรือนเนี่ยจะเป็นดำด้านๆนะสายเขาก็เลยออกแบบมาให้มันดูเป็นดำด้านๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับความหนาของสายเนี่ยไม่ได้เยอะมากมายนักนะสมาร์ทวอชแพงๆเนี่ยสายจะมีลักษณะที่นุ่มกว่านี้ แล้วก็ดู firm กว่านี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ feel แบบคุณภาพตามราคานะครับแล้วก็ลักษณะการล็อกก็จะเป็นตัวล็อกที่เป็นเหล็กแทงขึ้นมาล็อกไว้ด้วยบาร์เหล็กแล้วก็ใส่เก็บสาย 2 อันนะครับแล้วก็มีการสกรีนคำว่า SoundPEATS ไว้อยู่ด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นคน adventure นะหรือออกกำลังกายเยอะๆหรืออะไรเงี้ยครับก็จะรู้สึกว่าชอบแบบนี้มากกว่าแบบหมุดใส่แล้วมันแน่นหนาประมาณนึงเลยนะครับแล้วก็มีการเจาะรูไว้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าที่ลองใช้งานมาทีมงานผมก็บอกว่าใส่แล้วไม่ได้คันนะคือมันจะมีสายหลาย ๆ แบบมากครับที่ใส่ไปแล้ววัน 2 วันเนี่ยจะคันเวอร์ๆเลยอันนี้ใส่วันแรกเนี่ยก็นิ่มแล้วนะครับถ้าเราใส่ไปนานๆนะครับอยากจะเปลี่ยนสายตัวนี้ก็สามารถถอดสายเปลี่ยนได้นะครับเป็นสาย sizing ปกติเลยนี่แบบนี้ตาม Shopee ตาม Lazada ก็สามารถไปซื้อมาเปลี่ยนได้แล้วก็ใส่กลับง่ายๆ แล้วก็ด้านในครับจะมีการทำร่องไว้เขาเรียกว่าร่องตรงนี้ครับจะเอาไว้ไม่ให้สายกับตัวข้อมือเนี่ยแตะติดกันตลอดเวลานะครับปกป้องไม่ให้มันเกิดการหมักหมมของเหงื่อ แล้วก็อาการคันที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย มีให้เลือกอยู่สีเดียวเลยก็คือสีดำด้านแบบนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังของสมาร์ทวอชรุ่นนี้ครับถ้าเราเทียบกับราคานี้ถือว่าเยอะที่สุดแล้ว 1. คุณมีเซ็นเซอร์วัด SpO2 หรือว่าวัดออกซิเจนในเลือด 2 คุณมีเซ็นเซอร์วัด heart rate ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ 3 ครับ คุณมีเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการ track นับก้าวรวมถึงวัดเรื่องของการนอนหลับได้ด้วย แล้วก็มีซอฟต์แวร์ครับที่ช่วยในการ tracking แล้วก็ทำ analyze พวกนี้ให้เราดูได้แบบง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่าครบมากๆ ไม่มีอะไรเลยครับที่ใช้งานไม่ได้ ผมนะครับกับทีมงานได้ลองเปิด heart rate ตลอดเวลา เปิด SpO2 ตลอดเวลา แบตเตอรี่ไม่ได้กินเยอะเวอร์ๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ การสั่งงานนะครับสามารถสั่งงานได้ 2 แบบนะครับ นั่นก็คือสั่งงานจากการ touch screen จะปัดซ้ายจะปัดขวาบนล่างได้หมดนะครับ ถ้าเกิดเราปัดไปทางซ้ายจะเป็นการเข้าหน้าเมนู เราสามารถไปเลือกเพิ่มเติมได้อีกว่าหน้าเมนูเนี่ยเราอยากให้มันเป็นแบบไหน อยากให้มันเป็นแถบๆแบบนี้ไหมจะเป็นกลุ่มก้อนก็ได้นะครับเนี่ย zoom in zoom out จากตัว Digital Crown เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ ทีนี้ปัดมาทางขวามือก็จะมาโชว์เรื่องของการออกกำลังกายในวันนั้นเฮ้ยยอดเป็นยังไงบ้าง step ก้าวเป็นยังไงอย่างวันนี้ทีมงานผมเดินไปแล้ว 8,409 ก็ถือว่าเดินเยอะมาก การนอนหลับในคืนนั้นเป็นยังไงหลับลึกหลับตื้นเป็นยังไง สามารถที่จะดู preview คร่าวๆได้จากในนาฬิกา หรือจะไปดูแบบละเอียดก็ได้ในแอปพลิเคชันของเขาอันถัดมาก็จะเป็นพวก heart rate นะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าผมเนี่ยตั้งให้มัน auto heart rate ทั้งวันแบตไม่ได้ลดเยอะนะก็คือลดตามปกติเท่าที่มันควรจะลดแล้วก็วัด SpO2 ครับอันนี้เราก็ตั้งไว้วัดตลอดทั้งวันเหมือนกันก็ไม่ได้ลดเวอร์นะครับก็ถือว่าเป็นการใช้งานเซ็นเซอร์ที่โอเคเลยนะครับในหน้านี้ก็จะมีสมุดจดที่อยู่หรือว่าบุคคลที่เราโทรหาบ่อยๆนะครับอาจจะเซตเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือจะเป็นบันทึกการโทรหน้าปัดที่ใช้ในการกดเลขก็ได้เผื่อบางคนอยากจะกดเองนะครับสามารถกดจากนี้ได้แล้วก็เวลาเรากดเนี่ยจะมี haptic สั่นขึ้นมาด้วยให้เรารู้ว่าเรากดโดนแล้ว แต่มันจะสั่นแรงนิดหนึ่งไม่นิดอะสั่นแรงเลยแหละนะครับเวลากดเนี่ยคุณลองฟังเสียงนะ โอเค คือสั่นแรงมากแล้วก็กดโทรได้เลยจากนาฬิกานะครับ เดี๋ยวลองให้ดูว่าฟีเจอร์โทรเข้าโทรออกเป็นยังไงบอกเลยว่าแจ่มมาก ถัดมาก็จะเป็นสภาพอากาศความชื้นเป็นเท่าไหร่ ฝนตกไหมอุณหภูมิเท่าไหร่ วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้เป็นยังไง เขาก็จะ sync Data เข้ากับสมาร์ทโฟนของเรา หน้าถัดมาจะเป็นการควบคุมเพลงนะครับ เราสามารถที่จะทำได้ถึงขั้นที่ว่าเอาเพลงจากสมาร์ทโฟนที่เราฟังอยู่นั้นน่ะมาขึ้นสมาร์ทวอทได้ เล่นประหนึ่งว่าตัวนาฬิกาของเราอ่ะเป็นลำโพงได้เลย มิติมันจะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอก แต่อย่างน้อยคุณเอาเสียงมาขึ้นสมาร์ทวอทได้ แค่นี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้ว ใช้งานได้ทั้ง Play Pause skip เพลงก่อนหน้าหรือถัดไปหรือว่าเพิ่ม volume เสียงมีประโยชน์มากๆ เวลาเราออกกำลังกายอยู่ หรือว่าเวลาเราทำงานอยู่แล้วมือถือเรามันอยู่ไกลอยากจะเปิดเพลงปิดเพลงหรือว่าเร่งเสียงลดเสียงนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆผ่านสมาร์ทวอชโหมดในการออกกำลังกายเนี่ยนะครับเราสามารถเข้าผ่าน shortcut ก็ได้ จะปัดมาเจอก็ได้ ที่เขาบอกมาเนี่ยมีประมาณ 109 หมวด ในอนาคตก็จะมีอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับก็จะมีเรื่องของวิ่งกลางแจ้ง ขี่จักรยาน โดดเชือกแบดมินตันปิงปองเทนนิสปีนเขาเดินเท้าบาสเกตบอลฟุตบอลเบสบอลวอลเลย์บอลคริกเก็ตรักบี้ฮอกกี้เต้นรำจักรยานออกกำลังกายโยคะซิทอัพลู่วิ่งยิมนาสติกพายเรือกระโดดตบออกกำลังกายโดยไม่มีข้อจำกัดก็คือ weight training นะครับแล้วก็เดินในร่มวิ่งในร่มฝึกความแข็งแกร่ง step training ขี่ม้าเดินวงรีไทเก๊กลูกขนไก่มวยนี่อันนี้ผมน่าจะชอบนะครับแล้วก็เดินกลางแจ้งวิ่ง trail เล่นสกีฮอกกี้ทดสอบ VO2 max ก็มีนะ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่หายากมากนะครับก็คือจะมีเครื่องเอาไว้วัดออกซิเจนนะครับครอบอยู่ที่จมูกแล้วก็วิ่งบนลู่วิ่งอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็พายเรือนู่นนี่นั่นกรีฑาคาราเต้โอ้อ่านไม่หมดครับเนี่ยคุณดูผมเลื่อนมาเนี่ย <laughs> ยังมีอีก109 แบบบวกๆนะครับไปลองเล่นกันเองแล้วกันนะครับความแม่นยำเนี่ยจะไม่สามารถสู้กับสมาร์ทวอทช์ราคา 3-4 พันได้อยู่แล้วนะครับมันได้ในระดับพื้นฐาน ประมาณนี้สำหรับการเล่นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ที่เขาให้มา แล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่มลดในส่วนที่เราไม่ได้ใช้งานด้วยนะ เช่นเราไม่ได้ใช้งานในส่วนโทรศัพท์อย่างเงี้ยเราไปลบออกได้นะครับจะได้ค้นหาง่ายขึ้น หรืออยากจะเพิ่มทีหลังก็เพิ่มได้ด้วยเช่นเดียวกัน อีกปุ่มหนึ่งที่ถัดลงมาจาก Digital Crown ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเข้าโหมดออกกำลังกายแบบทางลัดนะครับซึ่งเราสามารถใช้งานได้หลายแบบนะคือคุณจะกด Digital Crown ตัวนี้ก็ได้ให้มันเปิดหรือปิดสมาร์ทวอชของเรานะครับจะให้มันเปลี่ยนหน้าปัดหรือเราอาจจะเข้าอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วอยากให้มันแบบเลื่อนให้แทนอะไรเงี้ยบางทีแบบนิ้วเปียกนิ้วไรนะใช้งานน้องเขาได้ ผมนึกถึงอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น้องเขาให้มาแล้วก็รู้สึกว่ามันก็พอจะใช้งานได้นะก็คือเรื่องของการ flip ข้อมือมาแล้วหน้าจอมันสว่างนะครับบอกก่อนว่าความเร็วในการ flip ข้อมือขึ้นมาแล้วจอมันจะสว่างเนี่ยนะครับไม่ได้เร็วมาก นานสุดที่ผมเคยเจอนะประมาณ 1 วิครึ่งหรือ 1 วินะครับทั่วๆไปเนี่ยประมาณครึ่งวิแต่เดี๋ยวลองให้ดูเนี่ยอ่ะ flip ไปให้มันดับแล้วก็ flip กลับมาสมมติเราทำงานเพลินๆอยู่เงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองดูดิมันจะเนี่ยประมาณครึ่งวิ คือมันจะไม่เหมือนกับสมาร์ทวอทช์ราคาแพงๆ ที่แบบว่าเวลาเรา flip ปุ๊บมันมาเลย อันนี้มันต้องรอประมาณครึ่งวิก่อนอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนึงปึ๊บ เนี่ยเร็วเลย เห็นไหมอันนี้เร็วเลย วันไหนน้องนึกอยากจะดีน้องก็ดีเลยครับ วันไหนน้องนึกอยากจะช้าสัก2วิอย่างเงี้ยน้องก็ 2 วิไปเลย อันนี้แชร์ได้ฟังกันไว้ในส่วนของตัว flip ข้อมือ ผมเริ่มจากการใช้งานทั่วๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อน้องมาใช้งานนะครับ น้องจะ sync เข้ากับแอปชื่อว่า SoundPEATS Sport ตัวแอปพลิเคชันเนี้ยครับเราสามารถใช้งานได้ทั้งกับใน iOS แล้วก็ Android นะครับไปดาวน์โหลดมาได้เลยฟรีนะครับ ตัวแอปเนี่ย clean แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านมาก นี่ผมขอชมไว้ก่อนเลยนะ บอก heart rate ที่เราเซตไว้ได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมจะเซตไว้เป็นตลอดเวลานะครับ ดูการนอนหลับดูออกซิเจนในเลือดพวกนี้บอกเลยนะครับว่าเอ้ย10โมง heart rate อยู่เท่านี้ ตอนนอนเรา heart rate อยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันจะเช็ค heart rate เราตลอดเวลาเลย แล้วแบตเตอรี่ก็ไม่ได้กินด้วย หรือจะเป็นการนอนหลับครับ การนอนหลับเนี่ย อันนี้แตะเข้ามาดูเพิ่มเติมได้อีกนะ เพราะว่าทีมงานผมแล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนที่เช็คเรื่องของการนอนหลับบ่อยมากนะครับ อย่างตัวเนี้ยหลับลึกหลับตื้นก็ดูได้จากนี้นะครับ นอนดึกไหมนอนไม่เพียงพอหรือเปล่า นาฬิกาบอกหมด การวัด SpO2 ครับ อันนี้เราก็เช็ค SpO2 ทุกๆ 10 นาทีนะ ซึ่งจริงเราไม่ต้องเช็คขนาดนี้ก็ได้ครับ คือเราอยากลองดูว่าเฮ้ย มันพอจะทำอะไรกับมันได้บ้าง มันก็ทำได้หมด แล้วอย่าลืมว่านี่คือสมาร์ทวอทช์ราคาไม่ถึงพัน คุณได้ครบทุกอย่างเลย ทั้งนับก้าว track การนอน วัด heart rate วัด SpO2 แล้วเปิด full ตลอดเวลา โดยที่วันหนึ่งอ่ะที่เรา test มาเนี่ยแบตเตอรี่ลดประมาณ 20%นั่นหมายว่าถ้าเกิดคุณมีแบต 100%แล้วใช้งานเบาๆ ใช้งานทั่วๆไปที่เราใช้งานอยู่เนี่ยนะครับอยู่ได้ประมาณ 4-5 วันแบบสบายๆ ทางฝั่ง SoundPEATS เนี่ยเขาก็เคลมมานะว่าถ้าคุณใช้งานหนักๆเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ 3 วัน แต่เท่าที่เราลองใช้งานมาเนี่ยเอาแบบใช้งานทั่วๆไปเลยนะ ปิดแจ้งเตือนแค่บางแอป แล้วก็ลองไปวิ่งมาด้วยตอนเช้าเนี่ย 20%ใน 1 วันนี่ถือว่าอึดเลยกับราคานี้นะครับอีกหน้าหนึ่งครับก็จะเป็นหน้าโหมดกีฬา ซึ่งอันเนี้ยทีมงานผมได้ไปลองวิ่งมาแล้วนะครับก็จะไม่ได้ละเอียดเท่ากับพวกสมาร์ทวอทช์ราคาแพงๆ อันนี้เราไม่ขายฝันกันนะครับความแม่นยำทีมงานผมตอนไป test อ่ะเขาจะใส่สมาร์ทวอทช์2เรือนนะครับเรือนหนึ่งก็จะเป็นเรือนแพงๆเลย 4-5 พันอีกเรือนหนึ่งก็จะเป็นเรือนนี้ราคาแบบ 900 กว่าบาทนะครับ diff กันเนี่ยประมาณแบบ 20%นะครับซึ่งก็เป็นการ diff ที่รับได้นะครับเอาเป็นว่าเอาไว้ดูก คร่าวๆเช็คแคลอรี่เช็คก้าวแบบคร่าวๆนะครับอีกอันหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือเรื่องของการ setting ว่าเราสามารถ setting อะไรได้บ้าง อย่างแรกก็เลยที่เราสามารถ setting ได้ก็จะเป็นเรื่องของตัว heart rate 24 ชั่วโมง หรือว่าอยากให้ตั้งพวก alert ของการแจ้งเตือนว่าแบบเอ้ยหัวใจเต้นเร็วเกินไปไหมนะครับหรือว่าหัวใจเต้นช้าเกินไปหรือเปล่าก็มาตั้งได้ อีกอันหนึงครับก็จะเป็นการตั้งค่า SpO2 นะครับสามารถตั้งให้มันวัดทุกๆ 10 นาทีได้เป็นค่าต่ำสุดนะครับอีกอันหนึงก็คือตั้งความสว่างเมื่อยกข้อมือนะครับซึ่งเราตั้งไปแล้วนะครับตั้งการแจ้งเตือนเวลามีคนโทรเข้า หรือว่าจะเป็นการแจ้งเตือนข้อความแอปในการแจ้งเตือนเราก็สามารถจะเลือกเปิดปิดได้ เราอยากจะ add อะไรเพิ่มเติมเนี่ยครับมันจะมีการบวกการแจ้งเตือนเพิ่มเติมตรงนี้สามารถที่จะค้นหาแล้วก็ดึงเข้ามาในหน้าแอปของ SoundPEATS ให้มันแจ้งเตือนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถัดไปก็จะเป็นแจ้งเตือนเวลาเรานั่งนานๆนะครับอันเนี้ยบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบบางทีเราทำงานเพลินนะครับไม่ได้ลุกขึ้นยืนเลยว่ะอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้อะไรได้ ตรงนี้เราสามารถมาเซตได้ว่าแบบเอ้ยเราจะเอาทุกๆกี่โมง หรือว่าแจ้งเตือนตอนเริ่มงานหลังเลิกงานอะไรพวกนี้ครับเซตได้แบบละเอียดมากๆเลย สุดท้ายครับก็จะเป็นเรื่องของการตั้งข้อความตอบกลับแบบรวดเร็ว ถ้าคุณนั่งประชุมอยู่แล้วคุณไม่อยากจะตอบเองอะไรเงี้ยคำพูดไหนเข้ามาตอบแทนคุณเช่นเอ้ยเดี๋ยวฉันจะโทรหาใหม่ภายหลังนะอะไรเงี้ยมันจะมี choice มาให้เลือกอยู่ในการตอบกลับก็ลากปืดจบเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆถัดลงมาก็จะเป็นพวกการตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วว่าเราอยากจะให้เวลาเราเป็นหน่วยเท่าไหร่ภาษาเป็นยังไง ผ่านไปก็จะเป็นพวกหน่วยในการวัดนะครับบางคนเนี่ยเป็นลูกครึ่งนะฮะก็จะชอบใช้หน่วยของอังกฤษหน่วยปอนด์หรือว่าจะเป็นหน่วยแบบพวกเมกาหน่วยฟุตหน่วยอะไรเงี้ยครับก็มาเซตได้ เวลาบางคนชอบ 12 ชั่วโมง AM PM อะไรเงี้ยไม่ชอบ 24 ชั่วโมงมาเซตได้ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับสมาร์ทวอทแบบนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ให้รายละเอียดของการปรับแต่งได้เยอะเกือบจะที่สุดแล้วโอเคแล้วก็อีกอันหนึ่งครับการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับเราสามารถที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ผ่านตัวสมาร์ทโฟนของเราเลยนะครับเป็น OTA นะครับดาวน์โหลดเข้ามาอยู่ในสมาร์ทโฟนเราแล้วก็แชร์เข้ามาในสมาร์ทวอทแล้วเดี๋ยวมันจะอัปเดตของมันเองเป็นการอัปเดตที่ง่ายหน้าสุดท้ายนะครับจะเป็นID ของเราก็ตั้งเป้าหมายได้ครับว่าวันหนึ่งเราอยากให้ก้าวเราเท่าไหร่อะไรยังไง ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็สามารถตั้งรอบประจำเดือนได้ ไม่ต้องไปโหลดแอปเพิ่มอันนี้ก็ถือว่าน่ารักทีนี้อีกอันนึงครับที่อยากให้เห็นก็จะเป็นเรื่องของการปรับแต่งหน้าปัดเพราะว่า rate ราคานี้หลาย ๆ ตัวเนี่ยนะครับหน้าปัดให้มันน้อย ตัวนี้ให้มาเนี่ยประมาณ 222 รูปแบบบวกๆอยู่ในเกณฑ์ระดับกลางๆค่อนมาทางเยอะนะครับเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 แบบนะครับจะมีศูนย์หน้าปัดนะครับมีหน้าปัดของฉัน ซึ่งถ้าเกิดเราดาวน์โหลดอะไรมาก็จะอยู่ในนี้นะครับแล้วก็หน้าปัดที่ custom ตามใจเราเดี๋ยวผมมาดูหน้าปัดที่เขาเซตมาให้แล้วกันเพราะคิดว่าน่าจะใช้อันนี้เยอะที่สุดนะครับมีทั้งอนาล็อกนะครับมีทั้งดิจิตอลมีทั้งฟุตบอลนะครับมันไม่ค่อยแยกหมวดหมู่มาให้นะต้องมานั่งไถหาเอาเองอันนี้ไหมอันนี้ดูแบบว่า sportman นิดนึงอ่ะกดลองกดอันนี้ดู อันนี้ดาวน์โหลด 400,000 กว่าครั้งโหแสดงว่านี้คนฮิตโหลดนะฮะไปดาวน์โหลดกันมาได้อยู่หน้า 4 <laughs> เพิ่งเห็นมีน้องแพนด้าด้วยเดี๋ยวขอลองน้องแพนด้าอีกอันหนึ่ง ปริ้ง นี่อันไหนที่เราดาวน์โหลดแล้วเนี่ยนะครับมันจะมาอยู่อันสุดท้ายของหน้านี้นะมันจะเปลี่ยนแค่อันสุดท้ายสมมติอันนี้นะผมลองเปลี่ยนเป็นน้องแพนด้าดู
A few moments later.
นี่น่ารักปะเฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักดูดิมันเปลี่ยนอันไหนไป1 2 3 4 5 6 7อ่ะก็คือได้6อันนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนอันนี้อันที่ถัดมาจากอันแรกอ่ะเนี่ยอันที่2เนี่ยมันจะเปลี่ยนอันนั้นนะครับถ้าเกิดอันไหนที่เราดาวน์โหลดแล้วเราจะเก็บไว้เนี่ยนะครับมันจะอยู่ในหน้าปัดของฉันนะเนี่ยคุณจะดาวน์โหลดอะไรมาก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันจะมาเก็บไว้ในนี้เป็น record ไว้ใครที่กำลังกังวลเรื่องของจำนวนหน้าปัดที่น้อยอยู่นะตัวนี้ไม่น้อยนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้แบบหลายแบบเลยอีกหนึ่งฟีเจอร์ครับที่อยากลองให้กับเพื่อนๆได้ดูกันก็คือการโทรเข้าโทรออกจากสมาร์ทวอชนะครับอย่างเช่นเราซื้อให้กับลูกๆของเรานะครับลูกๆของเราบางทีแบบไม่ได้แบบเก่งในการที่จะกดโทรหาคุณพ่อคุณแม่นะครับก็สามารถเลื่อนไปหน้าสุดท้ายที่เป็นการโทรจะมีสมุดที่อยู่หรือว่าคนที่เราเมมไว้เนี่ยแล้วก็จิ้มได้เลยใช้เวลาประมาณ 3-4 วิลูกก็สามารถโทรให้เราไปรับที่โรงเรียนได้แล้วภาคที่ 2 ก็คือซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินก็สามารถที่จะกดได้เลยจากสมาร์ทวอทในข้อมือของเขาแบบง่ายๆนะครับหรืออีกนัยหนึ่งครับที่ผมคิดไว้ worst case ที่มันแย่ที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่เราอาจจะลื่นล้มบนห้องน้ำบนห้องน้ำ <laughs> แม่ไปลื่นบนหลังคาห้องน้ำเลย <laughs> ลื่นล้มในห้องน้ำแล้วคนแก่เวลาเขาล้มเนี่ยนะครับเรี่ยวแรงเขาจะลดลงไปเยอะมากจะเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์โทรหาโรงพยาบาลหรือโทรหาลูกๆก็ไม่ได้คุณสามารถตั้ง shortcut ชื่อคุณน่ะให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณแล้วกดโทรหาได้เลยมันอยู่ในข้อมืออ่ะอย่างน้อยมันต้องมีแรงปัดอยู่แล้วนะครับถ้าไม่สลบนะสมาร์ทวอทช์ราคา 1,000 บาทเอาจริงไหมมันไม่มีใครให้กันมาอะไรแบบนี้นะถ้าเป็นพวกราคาหลักหมื่นอย่างเช่น Apple Watch อะอันนั้นอ่ะดีมี emergency อะไรก็ว่ากันไปแต่พันเดียวแล้วคุณยังมีฟีเจอร์โทรหาลูกหลานได้เนี่ยสำหรับบางท่านนะแค่ฟีเจอร์นี้บางท่านก็ซื้อได้แล้วเนี่ยเวลากดเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเวลากดก่อน <laughs> เสียงสั่นมันดังมากนะครับเนี่ยดูดิ คือสั่นแรงครับสั่นแรงกดเสร็จเนี่ยนะครับก็กดโทรได้เลยจากสมาร์ทวอทช์นะครับเดี๋ยวลองกดโทรให้ดูนะอาจจะเป็น 1 2 3 4 5 6 ก็ได้เพราะว่ายังไงมันโทรไม่ติดอยู่แล้วเนี่ยกดปุ๊บโทรเลย
ขอโทษค่ะ ไม่มีเลขหมายที่ท่านเรียก กรุณาตรวจสอบวิธีการเรียกใหม่อีกครั้งค่ะ
อันนี้คือลองให้ดูว่าถ้าโทรไปแล้วไม่ติดเป็นยังไง <laughs> เพราะกดเบอร์มั่วๆเอาอ่ะทีนี้ลองแบบโทรติดดีกว่าอ่ะอันนี้ผมกดเบอร์จากสมาร์ทวอชแล้วเดี๋ยวลองโทรเข้าไปหาทีมงานฝั่งนู้นนะนี่ตรงนี้มีเสียงตุ๊ดละโอเคสวัสดีครับทีมงาน
เหรอครับ
เหรอครับ
เฮ้ยเสียงหล่อจังเลยอ่ะเดี๋ยวเอาไมค์มาจ่อใกล้ๆดีกว่าฮัลโหลครับทีมงาน
ครับ
ครับได้ยินครับ
ครับได้ยินครับ
ถ้าจะคุยอะครับน้องจะมีฟีเจอร์ก็คือเรียกว่าตัดเสียงรบกวนให้แต่ข้อเสียของการตัดเสียงรบกวนคือคุณจะต้องมาอยู่ในระดับหนึ่งถึงเขาจะยอมดูดเสียงเข้าไปแต่ชัดไหมชัดทีมงานฮัลโหลมาหน่อย
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงคุยได้นะครับอย่างที่บอกคุยได้ทีนี้ในการคุยเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะลดเสียงเพิ่มเสียงจากลำโพงมากน้อยแค่ไหนนนท์สวัสดีครับเห็นไหมเบาเบาเลยอ่ะลองเร่งเยอะๆนนท์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นไงหรือว่าถ้ากำลังคุยอยู่แล้วอยากจะแบบเฮ้ยปรึกษาแฟนก่อนเช่นมีคนโทรมาขายประกันอย่างเงี้ยเธอเราจะซื้อประกันเขาดีหรือเปล่ามีไว้ก่อนได้แล้วเราก็พูดอะไรฝั่งนู้นก็ไม่ได้ยินแต่ว่าฝั่งนู้นพูดกลับมาได้ยินนะอานนท์พูดหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
1 2 3เร็ว
หนึ่งส 1 2 3 4 5 6ครับ
เนี่ยเห็นไหมแต่เสียงผมเนี่ยจะไม่ไปถึงฝั่งนู้น โอเค เราจะวางสายจากการกดตรงนี้ก็ได้ หรือจะแตะตรงหน้าจอตัวแดงๆที่เป็นวางสายก็ได้นะครับ บางทีคุยเสร็จแล้วอ่ะกดจึ๊กจบได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องแตะหน้าจอก็ได้ นี่คือลองให้ดูนะครับว่าฟีเจอร์ในการโทรเข้าโทรออกรับสายวางสายเนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ไมค์เนี่ยนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆนิดนึงนะชัดเลย ขับรถอยู่แล้วจะรับสายแล้วคุยอ่ะไม่ได้ จะต้องแบบสักข้างหนึ่งอ่ะดังนั้นก็เรามาระวังในการใช้งานด้วย อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่อยากจะลองเหมือนกันก็คือการ control เพลง แล้วก็เอาเพลงจากสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยนะครับมาเล่นบนสมาร์ทวอทช์วิ่งออกกำลังกายอยู่บางทีสมาร์ทโฟนมันเสียบชาร์จอยู่ที่เต้าไกลๆอ่ะแต่ว่าเราอยากฟังเพลงตรงเนี้ยหูฟังก็ไม่มีอ่ะแต่วิ่งอยู่บนลู่วิ่งอ่ะทำไงได้บ้างก็เอาเพลงจากสมาร์ทโฟนอ่ะมาขึ้นบนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ control ปรับเสียงลดเสียงได้จากสมาร์ทวอทช์ของเราด้วยอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูอันดับแรกครับให้คุณไปที่หน้าตั้งค่าของการเชื่อมต่อบลูทูธก่อนเพราะว่าแรกๆเลยเนี่ยตอนที่เราเชื่อมต่อสมาร์ทวอทช์เข้ากับสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับตัวน้องเนี่ยจะไปเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนในแบบของลำโพงบลูทูธด้วย ก็คือเวลาเราเล่นอะไรในสมาร์ทโฟนเนี่ยเสียงมันจะมาดังในสมาร์ทวอทช์น้องทำตัวเป็นลำโพงบลูทูธได้นะครับอย่างเนี้ยเห็นไหม SoundPEATS Watch 4 นะครับ codec คือ SBC ด้วยนะ ในนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้าง 1 เราสามารถที่จะใช้งานน้องเนี่ยนะครับเป็นตัวพูดคุยโทรศัพท์ 2 ก็คือเสียงสื่อ media ซึ่งอันเนี้ยจำเป็นต้องเปิดถ้าอยากจะใช้งานฟีเจอร์นี้แล้วก็ 3 คือแบ่งปันรายชื่อผู้ติดต่อให้มาอยู่ในสมาร์ทวอชนี้มากดเปิดก่อน ถ้าไม่เปิดมันจะเป็นแบบนี้ครับถ้าไม่เปิดก็คือรับสายวางสายได้อย่างเดียวลองสักเพลงไหม จริงๆ เสียงก็ดังประมาณนึงนะ พอที่จะแบบ สมมติยก weight อยู่เงี้ยอยากฟังเพลงเล่นๆน่ะมันก็พอได้หรือแบบเราอยากจะฟังพอดแคสต์ฝึกภาษาอังกฤษนะฮะ Food Fit for Fun กับอาจารย์อดัมฮะก็สามารถที่จะเรียนไปได้ในระหว่างที่ออกกำลังกายอยู่นั้น อีกอันหนึ่งก็คือสามารถที่จะ control ได้นะครับว่าแบบเฮ้ยอยากให้ play อยากให้ pause skip เพลงถัดไปหรือเพลงก่อนหน้า delay ประมาณสักครึ่งวิมั้ง อย่างเช่นเราแบบ skip เพลงไปอ่ะ คือตอนแตะมันไปนะครับ แต่ว่าแอนิเมชันกว่าที่มันจะแสดงอ่ะประมาณวิหนึ่งหรือครึ่งวิ เนี่ยเพลงเล่นแล้วแต่ว่าแอนิเมชันยังไม่มา ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือการปรับเสียงครับ ปรับเสียงก็เหมือนกัน ปรับเสียงก็จะ delay เหมือนกันนะครับ ก็คือแตะแล้วรอนิดนึง คือมันไปพร้อมแตะนะ แต่แอนิเมชันเนี่ยมันจะแสดงช้ากว่าประมาณวิถึง 2 วิ แห้งๆหน่อย ไม่ได้มีเบสเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ เอาไว้คุยโทรศัพท์หรือไม่ก็ฟังชั่วคราวมากกว่า น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวน้อง SoundPEATS Watch 4 นะครับ Smart Watch รุ่นใหม่จากแบรนด์ SoundPEATS คุณได้ Smart Watch ที่หน้าจอใหญ่ระดับ 1.83 นิ้วนะครับ มีฟีเจอร์ในการใช้งานทั่วๆไปค่อนข้างครบนะครับ ทั้งการวัดการนอน วัด Heart Rate 24 ชั่วโมง วัด SpO2 หรือว่านับก้าวแบบ Real Time อะไรเงี้ยน้องมีมาให้ครบเลย รวมถึงโหมดในการออกกำลังกาย การกันน้ำระดับ IP68 นะครับ คือ rate ราคาเนี้ยเราไม่สามารถคาดหวังอะไรที่มันเยอะมากกว่านี้ได้อีกแล้ว แต่ว่าน้องก็ให้มาครบเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ แบตเตอรี่ในการใช้งาน ทางฝั่ง SoundPEATS เขาเคลมมาแค่ 3 หรือ 4 วัน แต่เราใช้งานมาเนี่ยผมว่า 5 วันเนี่ยผมว่าพอนะครับ ถ้าแบบไม่ได้ใช้อะไรเยอะเวอร์จริงๆนะครับ แล้วก็เราก็เปิดทุกอย่างแล้วมันก็ยังได้ประมาณนี้อยู่ แล้วถ้า คุณเน้น standby เอาไว้ดูแค่เวลาอย่างเดียวหรือแจ้งเตือนเล็กๆน้อยๆอย่างเดียวไม่ได้วิ่งเลยออกกำลังกายเลยเนี่ยครับผมว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยพอเป็นไปได้ แล้วก็ถ้า standby แบบจริงๆเลยนะ ไม่ทำอะไรเลยนะ 30 วันนะครับดูเป็นนาฬิกาได้เลยแบบชิวๆนะครับนี่คือข้อดีของเขานะการโทรเข้าโทรออกนะครับซึ่งเราลองให้ดูแล้วตะกี้ว่ามันสามารถใช้งานโทรเข้าโทรออกได้ดีจริงๆนะครับไม่ว่าจะรับสายวางสายหรือพูดคุยกับอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถใช้งานได้ หรือจะตอบกลับข้อความด่วนๆนะครับก็จะมี preset ให้เราได้เลือกอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็ลองใช้งานกันดูแล้วกันนะคนที่ใช้งานการโทรน่าจะ love นะครับจุดพิจารณาในการใช้งานมีไหมมีอย่างแรกเลยครับด้วยจอเนี่ยเป็น TFT แล้วก็ความละเอียดไม่ได้สูงมากนะครับ 240คูณ240 นะครับ เวลาเรามองเข้าไปเนี่ย มันก็จะเห็นเม็ดพิกเซลนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าเผื่อบางท่านชอบความ perfect ต้องการจอที่แบบ AMOLED เลยพี่แบบละเอียด 4K เลยกับสมาร์ทวอทช์ราคานี้ ตัวนี้ให้ไม่ได้ มันยังมีความเป็นเม็ดพิกเซลอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวฟอนต์ภาษาไทยนะครับ ซึ่งโอเค ถ้าเราเทียบกับการแปลจากอังกฤษเป็นไทยหรือจากจีนเป็นไทยแล้วเนี่ยมันแปลดีขึ้นมากๆแล้ว แต่ก็ยังมีบางคำที่ยังแปลงงๆอยู่นะครับ อีกประมาณ 20-10%นะครับ ก็รอให้SoundPEATS เขา optimize ให้นะ ดีสุดสำหรับเขาก็คือภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็คือตัวน้องเขาเนี่ยไม่มี GPS ในตัวนะครับ หลายๆท่านชอบถามเข้ามาเฮ้ยพี่มันมี GPS ไหมโอ้โห900 ฟีเจอร์ขนาดนี้พี่จะเอา GPS อีกเหรออ๋อโอเคไม่มีพี่แต่บอกไว้ก่อนเผื่อบางท่านซีเรียสเรื่องนี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มี GPS แล้วมันใช้ออกกำลังกายได้ไหมใช้ได้ปกตินะครับใช้ GPS จากสมาร์ทโฟนของเรา tracking ไปแทน หรือว่าโหมดออกกำลังกาย 109 โหมดที่เขาให้มามันก็ไม่มีปัญหาในการเอาไปใช้งานจริงๆนะครับคือมันก็ครบแล้วแหละเท่าที่ราคานี้จะให้ได้นะครับใครที่สนใจครับวันนี้ SoundPEATS Watch 4 วางจำหน่ายแล้วนะครับสามารถไปเลือกซื้อเลือกหาได้ตามช่องทางที่เขามีวางจำหน่ายเลยนะหรือว่าดูช่องทางการจำหน่ายได้นะครับตามรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ทีมงานใส่ไว้ให้นะขอบคุณSoundPEATS ประเทศไทยด้วยนะครับที่นึกถึงแล้วก็ส่งมาให้ลองเล่นนะครับอันไหนที่เราใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันดีว่ะก็มาแชร์ได้ฟังอันไหนที่ไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับเพื่อนๆก็ลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วก็ย้ำอีกทีนึงครับว่านี่คือราคา 990 บาท คุณอย่าไปคาดหวังให้มันเท่ากับราคา 5,000 เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เท่าที่มันให้มาเหรียญราคานี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆแล้วนะครับขอบคุณแล้วกันเนาะประมาณนี้แล้วกันเจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมตั้มลาไปก่อนสวัสดีสวีดัตจุ๊บๆบ๊ายบายใครซื้อมาแล้วเจอปัญหาอะไรหรือชอบไม่ชอบอะไรมาแชร์ไว้ได้นะใต้คลิปนี้